บาท17นะคะมีความเชื่อ ในความ มีพุทธคุณค่ะพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดคือความเชื่อของเขานะคะเหรียญกลมคือธาตุลมเขาเป็นธาตุครบอะค่ะดินน้ำลมไฟครบอยู่ในหนึ่งเหรียญนะในเหรียญเดียวกันธาตุครบดินน้ำลมไฟนิยมพกติดตัวเป็นประจำนะคะนำ ความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ผู้พกพาผู้ครอบครองค่ะเป็น ป้องกันคุณไสยป้องกันภูตผีปีศาจนะคะ อยู่ยงคงกระพัน เมตตามหานิยมนะคะความเชื่อของครุฑบาท17นะคะมีความเชื่อเรื่องพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดค่ะ ด้วยเลขศาสตร์และรูปลักษณ์ขององค์พญาครุฑนะคะจึงมีความเชื่อเรื่อง พุทธคุณ หลักๆนะคะก็ มีความเชื่อนะคะถึง8ประการด้วยกันค่ะครุฑนะคะเดี๋ยวไว้ป้านาจะแจงให้ฟังนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาต่อองค์พญาครุฑนะคะเหรียญครุฑบาท17ค่ะมีด้วยกันทั้งสิ้นนะคะโดยประมาณนะคะที่ยกมาได้ก็8ประการด้วยกันค่ะ นะคะเป็นเหรียญครุฑที่มีความเชื่อเรื่องอาถรรพ์นะคะแก้อาถรรพ์ขับไล่ภูตผีปีศาจค่ะจึงนิยมพกติดตัวกันเป็นประจำนะคะ8ประการ ยกตัวอย่างมานะคะโดยประมาณค่ะ ประการที่1ค่ะเป็นมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่เป็นสิทธิอำนาจอันเฉียบขาดประการที่2สามารถล้างอาถรรพ์และคุณไสยทั้งปวงนะคะ ภูตผีปีศาจกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ค่ะประการที่3เป็นสื่อนำความเจริญรุ่งเรืองยศถาบรรดาศักดิ์มาสู่ ชีวิตและหน้าที่การงานค่ะประการที่4ป้องกันคุ้มครองป้องกันภัยเป็นคงกระพันค่ะประการที่5เมตตามหานิยมประการที่6นำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้ประการที่7ค่ะทำมาค้าขายดีเป็นสื่อนำโชคลาภนานาประการประการที่8สัตว์ร้าย เขี้ยวงาสารพัดงูเงี้ยวเขี้ยวขออสรพิษร้ายไม่กล้ากล้ำกลายเข้าใกล้เพราะเกรงตบะบารมีขององค์พญาครุฑเป็นที่สุดค่ะเนี่ยค่ะประมาณนะคะคร่าวๆโดยประมาณ8ประการที่ยกตัวอย่างมาเป็นความเชื่อเป็นความศรัทธานะคะ นำพกติดตัวไว้เป็นประจำนะคะจะ นำความเจริญและลาภยศ นะคะ โชคลาภเงินทองค่ะเป็นเมตตามหานิยมนะคะความเชื่อขององค์พญาครุฑค่ะและครุฑบาท17เขาจะเป็นครบดินน้ำลมไฟอยู่ในเหรียญเดียวกัน เป็นครบธาตุทั้ง4อะค่ะ